สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ 27 ธันวาคม 2566 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ donate ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาดูกันว่ามีอะไรให้เรากันบ้าง ก็มีอันนี้เลยนะคะ ก็คือป้ายเปลี่ยนรูปลักษณะนางฟ้านะคะ เข้ามา2แบบด้วยกันก็คือเป็นชุด maid นะคะ 360 บาทนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดนางฟ้าคิเบเรอุสนั่นเอง อันนี้ใครชอบแบบไหนก็จัดเลยนะ แต่ส่วนตัวแม่บ้านนะชอบแบบนางฟ้าขายลานอยู่แล้วนะคะ ก็คงไม่ได้เปลี่ยนนะคะ แต่ทีนี้ถ้าใครไม่ได้ชอบนางฟ้าขายลานก็มาแบบนี้เลย อันนี้โอเคมากๆ แล้วก็มีเป็นแพ็กเกจด้วยนะคะ ก็คือได้2ชุดเลย ได้2เซตของนางฟ้านะก็เป็นแพ็กเกจใบเปลี่ยนรูปลักษณะนางฟ้า all in one นะคะ ราคา 612 บาท ได้รับไปทั้ง2แบบ แล้วก็มีกลีบดอกไม้ของเรราเพิ่ม 10 อัน แล้วก็ไวน์น้ำผึ้งดำโอเนเทียให้อีก 10 อันนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นกล่องชุดพรีเมียมคูณ 5 นะคะ ราคา 3,200 บาท รับไปเลยกล่องอาวุธ กล่องเลือกรับชุดพรีเมียมนะคะ จุกๆ 5 กล่องนั่นเอง แล้วก็แพ็กเกจพรแห่งการผจญภัยครั้งใหม่นะคะ ราคา 658 บาทเลือกรับพรได้1อันนะคะ ก็ เป็นน่าจะเป็นแพ็กเกจพรเป็นแพ็กเกจโอมูลหรือว่าเป็นพรคามาซิลนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะวันไหน 15 วันเนาะ แล้วก็มีน้อง maid ให้1ตัว ไม่สิ มีน้อง maid ให้2ตัวเลยนะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นตลาดซื้อขายหรือว่า เป็นคลังเก็บของนั่นเองนะคะ แล้วก็มีอื่นๆเพิ่มให้อีกนะคะ ต่อไปน้องสัตว์เลี้ยงนำโชค เป็นแพ็คสัตว์เลี้ยงนำโชคนะคะ ก็คือเลือกได้1ตัวก็คือมีสุนัขจิ้งจอกโคโลกับเกบีขี้เล่นนะคะ ราคา 320 บาท โดยน้องจิ้งจอกเนี่ย tier 2 tier 3 tier 4ก็หน้าตาจะเปลี่ยนไป อันนี้เป็นร่าง tier 3กับ4นะคะ เนี่ยเป็นร่าง <laughs> น่ารักมาก อันนี้จะเป็น tier 2นะคะ เป็นขาวกวางเรนเดียร์ จริงๆชอบทุกร่างเลยนะ เอาจริงๆ น้องแบบน่ารักอ่ะ วันนี้เป็นเจ้าเกบีขี้เล่นนะคะ เกบีขี้เล่นจะมี tier อะไรก็หน้าตาแบบนี้นะคะ เป็น tier เดียว ส่วน2ตัวนี้นะคะ มันจะช่วย น้องจิ้งจอกเนี่ยต้านทานโรคทะเลทรายนะคะ แล้วก็เพิ่มอัตราการ drop item ที่ทักษะดั้งเดิม ส่วนตัวเกบีก็เหมือนกันนะคะ เป็นอัตราการ drop item ที่ทักษะดั้งเดิมนะคะ ส่วน ไอทักษะพิเศษจะเป็นตรวจหาศัตรูนะคะ เหมือนน้องหมานั่นเอง ต่อไป กล่องเลือกรับชุดพรีเมียม 2023 เบสนะคะ 3,360 บาท รับเลยจุกๆ 7 กล่อง โอ้ my god แล้วก็ห่อหินคอมรายวันนะคะ 100 อัน แล้วก็เป็นไปสุ่มอีกเป็นราคา 46 บาท แพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพพรีเมียมราคา 1,032 บาท หินคอน 1,000 อัน กล่องเลือกรับชุดพรีเมียม 1 กล่องรับเลยจุกๆ แล้วก็สเกตความทรงจำอีก 30 เทลสแต็ก 42 อัน 50 1 อันนะคะ แล้วก็ก่อชุดของปีนี้นะคะ ชื่อแพ็กเกจนะ ราคา 800 บาทนะคะ รับไปเลย 2 ชุดนะคะ ก็จะมี ชุดกล่องผู้ไล่ล่ายามราตรี กล่องชุดซูเพอริอุส ก็จะเป็นชุดที่ออกปีนี้ปะ อันนี้กล่องอาดิเทอันนี้เป็นของ ถ้าจำไม่มีของดาคาเนีย มีของไขมังเนี่ยต้องมาตรวจสอบกันดูนะ แล้วก็กล่องชุดนิเบลนูเบลลิคาน กล่องอัศวินแห่งรัตติการธิดาแห่งวิทเรีย กล่องชุดกุหลาบแห่งโอเจอก้า กล่องชุดเซเรนนะคะ นี่ไงมันจะเขียนอยู่ว่าตัวไหนตัวไหนใส่ได้บ้างนะคะ แล้วก็มีกล่องชุดลาดาแคนนะคะ ก็อย่างอันนี้คือโชว์ให้ดูไม่ได้เพราะว่า สกอร่าใส่ไม่ได้นะคะ ก็ขายถึง 10 มกราคมเนาะแล้วก็มีแพ็กเกจที่2นะคะ กล่องชุดของปีนี้ราคา 800 บาทเช่นเดียวกัน ก็ลดไป 200 เนาะ เลือกได้ 2 ชุด มีชุดแทแบ็กนะคะ ชุดยอลืม แล้วก็ชุดเลิฟลี่บูม แล้วก็ชุดดินเดียมหาสันจันทร์อันนี้เป็นเซตชุดที่เขาแจกเลยนะคะ ยังไม่ได้กรอกโค้ดอย่าลืมไปกรอกกันได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ก็สอย <laughs> แต่ก่อนจะสอยเซตนี้แนะนำให้ไปกรอกโค้ดเอาชุดกันก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมนะ <laughs> แพ็กเกจลองมาฝึกมาฝีเท้าจัดนะคะ ราคา 288 บาท ได้รับใบเปลี่ยนทักษะพาหนะ 5 ใบนะคะ แล้วก็ใบฝึกทักษะพาหนะทั้งหมด 1 อัน แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาของอเวกมา tier 9 อันไหนนะจ๊ะ 10 อัน เราสหายดำรงชีวิตนะคะ ราคา 162 บาท ก็จะมีน้องหมีขั้วโลกนะคะ มีน้องเม่น มีน้องลามะจำมั่มเลือกได้ 1 ตัวจ้า แพ็กเกจต่อบัฟต่อสู้รายวันนะคะ น้ำตาของเอลิออน 5 อัน 25 บาทจ้า แพ็กเกจดำรงชีวิตรายวันนะคะ ราคา 75 บาท รับไปเลยน้ำยาชูกำลัง 11 อันนะคะ ไซส์ L แล้วก็อัปเดตชุดสกอร่าเพิ่มนะคะ มีชุดพราง ชุดพรางทะเลทราย ชุดคานาเป้ก็คือชุดไร้ skill ทั้งหมดนะคะ ประมาณนั้นเนาะ อัปเดตมาให้สกอร่าแล้วนะคะ ชุดขี่ม้าเวเนียน ชุด เพาะปลูกชุดอันนี้ชุดอากริดนะคะ แล้วก็มาดูการช่องฮอตนะคะ ช่องฮอตนะก็จะมีแบบว่าเนี่ย มีไอชุดนี้ยังอยู่นะคะ ชุดผู้ช่วยเสียงใสของปู่คอนนะคะ ราคา 500 บาทนะคะ ถึง 3 มกราคมเลย แล้วก็ของตกแต่งคริสต์มาสนู่นนี่นั่นยังลดราคาอยู่นะทุกคน อย่าลืมมาส่องกันด้วย แล้วก็ช่องอีเวนต์นะคะ ยังมีของขายใหม่อยู่นะ อย่าลืมมาดูกันด้วยนะคะ ลดราคาเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเพิ่ม ก็มีของเต็นท์ของรถกระเป๋าตัวละครแล้วก็ตระกูลนะคะ ทั้งน้ำหนักแล้วก็กระเป๋าเลย ต่อไปก็ช่องเบสนะคะ อย่าลืมมาส่องกันด้วยนะคะ ว่ายังมีอะไรลดราคาอยู่ไหมนะคะ โอเคสำหรับร้านค้าเพอวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแพ็กเกจชุดของปีนี้อันที่2นะ อย่าลืมกรอกโค้ดก่อนนะคะ เพราะเขาแจกให้2กล่องเลยก็ถ้าใครยังไม่เห็นโค้ดเดี๋ยวแม่บ้านแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะเผื่อใครตกหล่นไปนะคะ เพราะว่าโค้ดนี้รู้สึกจะหมดเดือนพฤษภาเลยแบบครึ่งปีกันเลยทีเดียวนะ ก็ยังไงก็ก่อนจะซื้อแพ็คนี้ก็เขาแจกอะนะเขาแจกก็เลยต้องบอกกันย้ำอีกทีหนึ่งโอเคสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านนะคะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย